โอเคครับผมวันนี้อยู่ในเกมเกมเดิมนะครับ Rally Racer Car Racer Drift มั่วอีกแล้วเออผมมั่วตลอดเลย โอเค ไม่รอช้าเข้าเลยครับด่านเดิมผมรู้แล้วมันต้องไปทางไหน เออไม่รู้อะไรเลยผมเนี่ย ไป มันเบิร์นครับเบิร์นครับ เบิร์นเลยเบิร์นเลย เก่าแต่ก็เก่านะครับคันนี้ เก่านะเก่านะคันนี้ ฟับ นี่ เอียดนี่นี่ ระดับเทพระดับเทพ ชืบอ่าหมุนหมุนหมุน ชืบ โอเคเดี๋ยวต้องตรงไปนะผมก็โง่อยู่ตั้งนาน เออ โอเคหมุนตัวไป checkpoint อีกรอบหนึ่งครับ ชืบ ชืบ ผมไม่ชินเส้นทางว่ะ ไปต่อไปต่อ ซึบฟึบหมุนอีกละฟาบ โอเคโอเคโอเค ไม่ไม่ได้กลับด้านอยู่ได้ ชืบนี่เลี้ยวเลี้ยว หมุนกลับครับ ใช่เหรอ โอเคใช่ อืมดีฟครับดีฟ มั่วมาแล้วตอนนี้ อะไรครับเนี่ย เชด ผ่านอย่างฉลิว โอเค คลิปนี้สั้นๆผมขี้เกียจไม่ใช่อะไรโอเค จบกันแค่นี้ บาย